พี่น้องเบิ่งเนี่ยเห็ด เห็ด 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 เต็มเลยนี่เห็ด ฮอยอันสัตว์มันเขี่ยแหม เบิ่งแน่แม่ เห็ดกำลังขึ้นเต็มเลยนะ ป๊าด เอาปกไว้ ปกไว้ให้มันขึ้น มันสิแห้งตายแล้ว มันบ่มีฝน อันฝนบ่ตกมันแห้งตายเลยเด้ ป๊าดเต็มเลยแหม เนี่ย คันเขาเกิดช่วงนี้เขาสิบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง เขาสิเหี่ยวเลยนี่ แห้งไปเลยนี่แหม เห็นบ่ เนี่ย เขาจะแห้งเลยนะเนี่ย ดอกเล็กๆ เนี่ย ขึ้นมายังไม่โตอะ แต่ว่าเขาจะแห้งเลยอะ เพราะมันบ่มีฝนพี่น้อง มันสิแห้งไปเลยเด้ มันจะแห้งไปเลย เห็นไหมนี่น่ะ เห็นปะ เนี่ย เนี่ย เขาก็สิแห้งไปเลยจ้ะนี่ แห้งไปเลยพี่น้อง เออ คืออัน ฝนมันอันนั้นแล้วนะ มันหมดฝนแล้ว โอ้ย มีงัวพร้อมบาดนี้ ข้อยคือย่านงัวแท้เนาะบาด งัวมันเห็นเฮามันออกมาเลยเด้ มันแล่นใส่เฮาเลยเด้ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ นั่งยืนเบิ่งอยู่พุ้นหน้าขาวๆ นั่นน่ะ งัว <laughs> ว่าสิลัดป่านี่ไปทะลุป่าพุ้น ก็สิไปบ่ได้ดอก ย้านงัว มันไปทางนี้ดู ย้านงัวพี่น้อง พี่น้อง อันนี้เขาจะเอาไว้ให้สัตว์กิน เอาหญ้ามาล่อสัตว์นะ อันนั้นก็น้ำ ติดไอ้ไฟพร้อมเด้ ติดไอ้โซลาร์เซลล์ พู้นหม่องนั่งยิงสัตว์ อันนี้แต่กี้บ่มีเด้ เพิ่งเห็นนี่แหละพี่น้อง แต่ซุปีนะ ปีสองปีที่ยายพรอยู่แถวนี้นะ บ่เห็นเด้ บ่มีเด้ เห็ดก็บ่มีแล้วล่ะพี่น้อง สิมีแต่เห็ดดำนะ เห็ดดำขาส้ม แต่ว่าอยู่ป่านี่มันบ่มีจ้ะ มันต้องเข้าไปข้างในพุ้น แต่ยายพรสิพาเข้าไป โอ้ย นี่เด้เห็ดเหลือง มันแห้งแล้วแหมพี่น้อง เห็นบ่ เบิ่งแน่มันแห้ง ฝนบ่ตกเนาะ มันใหญ่มาก คันคนบ่เก็บไป มันก็แห้งจั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่แหละ มันแห้ง มันแห้งแล้วจ้ะ ป่าเห็ด ป่าเห็ด เป็นเดิ่น แปนเบิดเลยหม่องนี้หั่น แปนหมดเลยค่ะ เบิ่งแน่ฮอยสัตว์ สัตว์มันมาเคลียร์ไว้ตะกี้มันเป็นป่าบลูเบอร์รี่เด้นี่ ป่าบลูเบอร์รี่เต็มเบิดนี่บ้านนี้สัตว์มันมาขุดมาคุยนะ เออเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็เลยสิมาล่าสัตว์ทันตัว ว่ามีสัตว์ออกมา บางป่าเขาเจ้าติดกล้องวงจรปิดเด้พี่น้อง จอบเบิ่งสัตว์นั่นนะว่าสัตว์มันออกมาเวลาใดเวลาใดจังซี่แหม ป่าใดมีสัตว์จังซี่นะ ป่าใดมีสัตว์ป่าใดบ่มีสัตว์เขาเจ้าติดกล้องเบิ่งตัว โอ้ย ป่าเก็บเห็ดยายพรยายพร ปวดเหี่ยวก็เปิดก้นเหี่ยวดูคือหยังตัวก็สิเห็นก้นกันอยู่ตัวซ่อมเบิ่งกะลี่ลี่อยู่ดอกว่า ตีน้ำต้นไม้อยู่เนี่ยเห็ดดอกส้มแต่มันเฒ่าแล้วล่ะ โอ้ยเห็ดสิซ่าล่ะพี่น้องมันมีเห็ดเก็บแล้วเด้บัดนี้ วันหยุดก็ไม่มีเห็ดเก็บแล้ว ใบไม้ก็จะร่วงแล้วจ้าเดี๋ยวยายพรสิย่างไปเบิ่งทางพุ่น เข้าป่ามาเบิ่งเห็ดงามๆพี่น้องจ้า เบิ่งแน่เห็ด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  เห็ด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  เป็นแถวเลยจ้ะ พี่น้องเบิ่งเนี่ยเป็นแถวเลย ดอกมักย้าย เห็ดอะไรไม่รู้นะคะ งามงามพี่น้อง แต่มันกินบ่ได้หรอกบ่เคยกิน <laughs> ไม่เคยกินค่ะแต่ว่ามันสวยก็เลยถ่าย ไว้จ้าสวยๆถ่ายไว้ให้หมู่เบิ่งนี่ล่ะ อุ้ยดอกนี้สวยจัง เอาพี่น้องคืองามแท้เอาบัดคือจังมีหนอนมา <laughs> อุ้ยหนอนกินหมดแล้วใช้ไม่ได้แล้ว เห็ดผึ่งใหญ่ เห็ดผึ่งเลือด แต่ว่า <laughs> เน่าแล้วแม่บางแน่บางแน่ โอ้ย ดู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 เขา ดอกแข็งมากเลยนะคะโอ้ยเสียดาย เสียดายมาก เนี่ยขาเขาแข็งแข็งเด้พี่น้อง ขาเขาแข็งแข็งเบิ่งดอกเขาดู จับ อุ้ยดอกเขาก็สวยอยู่นะกินได้อยู่เด้อ กินได้อยู่เด้อ เบิ่งแน่ งามงามนี่เบิ่งดอกเขางามจ้ะ ดอกเขาสวยดอกเขาสวยกินได้อยู่ พี่น้องเดี๋ยว เขาว่าเหลืองเหลืองน่ะมันเห็ดอีหยัง เห็ดหนังไก่หรือว่าเห็ด เหลืองพี่น้อง เห็ดหนังไก่ใช่ไหมเขาจะเข้าทางไหนเนี่ย เห็ดหนังไก่บ่พี่น้อง เห็ดหนังไก่หรือเปล่าคะ ดูสิคะ โอ้ยมันแก่แล้วพี่น้อง มันแก่แล้วเด้นี่ ใส่เบิ่งดู เห็ดหนังไก่ แต่ว่านางคือเฒ่าแล้วล่ะหึ อุ้ย หลายด้วย จะได้เนาะ เอาได้อยู่ <laughs> มันเฒ่าแต่ว่า มันดอกใหญ่แล้ว แต่ว่ามันกะยังบ่เน่าแหม โอ้ย นี่ดอกมันเน่า เฮาก็บ่เอาพี่น้อง นี่มันยังไม่เน่า เราก็เอาได้ นี่ คุณนะดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี่อ่อนอยู่จ้ะ นี่ จ้าจ้า เดี๋ยวเรามาขูดขี้ไก่ค้างออกบัดนี้พี่น้อง พอแล้วค่ะ พอแล้วล่ะพี่น้อง เห็ดมันก็จะเริ่มจะว่ายแล้ว ตอนแรกว่าสิไปเก็บเห็ดดำขาส้มเนาะ ก็เลยบ่ไปแล้ว ข้างในพู้น มันใช่ละบ่ไปจอดรถฟังพู้นให้ มันเข้ายาก ทางนี้เห็นงัวไหม งัวแล่นมาหาก็เลยฟ้าวกลับคืน บ่ไปแล้ว <laughs> ย้านงัวแหม ย้านงัวไล่ โอ้ย ได้ส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะพี่น้อง คุณน่ะให้เบิ่งเด้อ ในถุงน่ะได้หลายเติบอยู่เด้อ นะ เห็นว่าก็ได้หลายอยู่ นะ นะ อันนี้หนังไก่ อันนี้เห็ดมันปูพี่น้อง เห็ดมันปู ไปเฮาเมือบัด ไปละจ้า ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า